สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Match Point นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ วันนี้อยู่กับคุณปาล์มประสิทธิ์และผมท็อปชลภัทรนะครับ
ครับนานๆจะได้คู่กันแต่เดี๋ยวคงเปลี่ยนแล้วล่ะ
นะ เหรอ
เดี๋ยวจะเอาเอาคนใหม่เข้ามา
เน้นเป็นผู้หญิงนะผู้ชายไม่เอา
ก็เอาน้องเมย์เข้ามาเลยแทนแทนผม
โอ้ยจันทร์อังคารผมเจอกันทุกวันอยู่แล้ว
แล้วนี่ก็มาเจอนี่ไง
เหรอ
Match Point
เหรอ
ถ้าจะเอาออกเอาคนหนึ่งผมแนะนำ
เหรอ
เพชรมาเพชรมาออก
ไม่ ไม่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
นะ
ไม่เอาวันนี้ว่าจะชวนน้องมาทำรายการด้วย
ครับ
อ่าเดี๋ยวติดตามนะเวลาคุณอ่านข่าวเช้าได้เจอกันประจำ
อ่า อ๋อคือคุณตั้งใจจะดูผม
ไม่ดูหรอกผมเอาเอาเทปดำเทปดำปิดเลยอะ
แปะละ
ปิดปิดไว้แล้วก็ดูน้องเมย์เอาติดตามได้ติดตามได้
อ๋อดูแต่น้องเมย์ นะครับก็ช่วงนี้ก็
ไม่เคยลาดิได้ข่าว
จันทร์อังคารไม่เคยลาเลยลาแต่พุธพฤหัสศุกร์มักจะป่วยช่วงนั้น
ใช่
นะ
เลือกด้วยนะเลือกปฏิบัติด้วย
นะ ก็ช่วงนี้นะครับกำลังจะผ่านช่วงเทศกาลตรุษจีนไป
ครับ
อาทิตย์หน้าวันวาเลนไทน์
เข้าสู่วันวาเลนไทน์แล้ว
คุณนี่เป็นคุณทั้งคุณพ่อเป็นทั้งสามีเตรียมเยอะไหมคุณต้องเยอะ
โอ้โห หนักหนัก
เหรอ
หนักโชคดีนะที่ว่าบ้านผมไม่ค่อยนับถือจีนเท่าไหร่
ครับ
ไม่งั้นก็โดนอีก
งั้นต่อเนื่องนะ
วันจ่ายแต่จริงวันจ่ายเนี่ยของสำหรับทุกคนอาจจะแค่แค่วันตรุษจีน
อ๋อ
ผมนี่วันจ่ายทุกวัน
เหรอเป็นคนจ่าย
ไม่รู้อยู่ที่ว่าจะมากจะน้อยเท่านั้นเอง
อื
ไม่ต้องมีมังกรก็เสียตังค์ได้ผมอะ
ม นะ
ใช่
ไม่ถ้าถ้าไม่ยอมจ่าย
ไม่ยอมจ่ายก็โดนฮะอึกโดนอึก
โดนนะโดนโดนหน่อยนะ
โดนอึกฮะ
ครับเมื่อคืนนี้ก็มีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับทั้งเอเชียนคัพเยอรมันก็มีบุนเดสลีกาเยอรมันเลเวอร์คูเซ่นเจอกับบาเยิร์นลาลิก้าก็มีนะ
โอ้โห เยอะมาก เรอัลมาดริดกับกิโรนา
เออ ครับ
กลายเป็นว่าบิ๊กแมตช์ไม่ได้อยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
ครับ
อ่าแต่ว่าอยู่ในลีกอื่นๆที่น่าสนใจแต่ว่าในฟุตบอลเอเชียนคัพโอ้โหหลายคนจริงๆหลายคนเซ็งตรงที่คู่ชิงน่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไหมแต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นเจ้าภาพกาตาร์ที่หลุดเข้ามาชิงกับทีมที่ต้องบอกว่าพลิกสุดๆก็คือจอร์แดน
อืม อืม เนาะ ใช่นะครับและสุดท้ายเป็นกาตาร์ที่ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับมีถึงสามจุดโทษ
นะ นะไม่น่าเชื่อนะ ใช่
ก็ถ้าคนไม่ดูเกมก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะกาตาร์เป็น
นกหวีดหวานแน่นอน
เจ้าบ้านหรือเปล่าได้จุดโทษถึงสามครั้งแต่ถ้าดูก็ให้ได้นะ
ครับ ใช่ก็ค่อนข้างชัดเจนปีนี้ตัวที่เด่นที่สุดก็คืออาครามอาฟิฟเข้าบอลไม่ละเอียดเองด้วยแหละ
อืม นี่ ครับ เออที่คนแซวว่าเหมือนโมฮัมเหม็ดซาร่านะ
ใช่ใช่คล้ายๆแล้วก็วิลเลียนรวมกัน
เออ เออนี่ครับ
ก็เข้าบอลไม่ละเอียดคือถ้าวิ่งคุณวิ่ง เรียกว่าถูไปข้างหลังแบบนี้มันมีโอกาสที่จะสะกิดแล้วเสียจุดโทษเห็นเห็นมีโชว์มายากลด้วยนะโชว์มายากลเออถ้าดีใจโชว์โชว์มายากล้
เออ ครับ ละไอ้ยา เอ ยนี่ไปเรียนมายากลมาเห็นไหมเออ
นี่ แล้วก็เอ๊ะแล้วปั๊บมีเปลี่ยนภาพปั๊บนี
ปึ๊บ เฮ้ย่ อันนี้นะสุดยอดเลย
ถ้าไม่ยิงก็ต้องพกไว้ในถุงเท้าตลอดเวลา
เนาะเนาะนี่เอ่อรายการนี้ยิงแปดลูกนะได้ดาวซันโวไป
ใช่
แล้วก็จอร์แดนมาตีเสมอนะครับจอร์แดนนี่เข้าชิงเป็นครั้งแรก
จอร์แดนเนี่ยผมจำได้เตะกับไทยในช่วงสิบปีหลังสุดยังสูสีกับเราอยู่เลย
อืม ครับ
จอร์แดน ยู เออี บาเลนเนี่ยเวลาเล่นกับเรายังสูสีอยู่เลย
อืม เออ จอร์แดนเนี่ยแต่ก่อนเก่งมากใน เอ็น บี เอ
นั่นไมเคิล
<laughs> โอเคสักนิดหนึ่ง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่จอไม่ใช่จอแดนแล้วเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นจอกลมมาเดี๋ยวนี้จอจอแดนหมดแล้ว
อ๋อ เอาเหรอ
อันนี้จอแบนจอแบนจอแบน
จอแบน <laughs> นะแล้วก็
ไม่ไม่หาด้วยข้ามไปก่อน
<laughs> นะ แล้วก็กาตาร์ไปได้จุดโทษอีกก็จังหวะนี้
ก็ชัดเจนนะลูกนี้ชัดเจน
ตอนแรกผู้ตัดสินไม่ให้ใช่ไหมแล้วไปดู วี เอ อาร์ อืม
ยังดีที่แบบไม่มีข้อคอรหานะ
ครับก็คือให้ได้อะนะครับ
แล้วทีนี้แกจะเล่นกลอะไรอีกอะ
เออเตรียมมากลเดียวด้วย
เตะบันเดียว
ต่อไปถ้าเตรียมแบบเข้าไปในกล่องแล้วหายตัวไปหายไปเลยอย่างเงี้ยนะ
เออหรือไม่หรือไม่ก็เตรียมไอ้นี่ไงที่ว่าตัดแขนอะไรเงี้ย
เออนะนะครับ
ก็สามหนึ่งนะครับเอาชนะไปได้สามหนึ่ง
เออ แล้วก็นี่ก็จุดโทษลูกที่สามจังหวะแตะหลบผู้รักษาประตูไป
ก็ชัดเจนทั้งสามลูกเลย
อืมนี่อักรับอาฟิฟนี่เออเขาโตในโดโดฮาที่กาตาร์แต่คุณแม่เป็นเยเมนอ่าคุณแม่เป็นเยเมนคุณพ่อเป็นโซมาเลีย
แต่เพราะเป็นโซมาเลียใช่ไหม เป็นเยเมน ใช่
เล่นอยู่กับอัลซาดในกาตาร์
ก็ถือว่าไม่มีเชื้อชาติที่เป็นกาตาร์เลยแต่ว่ามาเกิดที่กาตาร์ก็เข้าใจได้
ครับ ใช่
ก็เหมือนกับเป็นพลเมืองของกาตาร์แล้วล่ะ
อืมนะครับก็กาตาร์ถือว่าป้องกันแชมป์ได้เป็นชาติที่ห้าสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับก็สี่ปีที่แล้วก็ได้แชมป์ไปเมื่อปี
นะฮะ
สองพันสิบเก้า คือถ้าดูจากสถิติเนี่ยก่อนเขาได้แชมป์เมื่อครั้งที่แล้ว
อืม
เขาไม่เคยเข้ารอบรองนะเหมือนจอร์แดนตอนเนี้ย
อ่าใช่ ครับ
คือมาดีสุดคือแปดทีมพอหลุดมาถึงรอบชิงเขาได้แชมป์เลย
เพราะว่า
ได้กาตาร์ได้สองสมัย
เขาอะเพิ่ง มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางกีฬานะ
อ่า ครับ
จากไอ Aspire Academy
อืม
นะฮะทั้งวงการกรีฑาทั้งวงการฟุตบอลเนี่ยก็เพิ่งจะมาเติบโตเนี่ยจะมาในช่วงห้วงสิบปีหลังเนี่ย
อ่า ครับ อืมนะครับเพราะไปฟุตบอลโลกด้วย
สำหรับกาตาร์ ใช่
ครั้งล่าสุดก็อยู่กลุ่มเดียวกับเนเธอร์แลนด์นะครับแต่ว่าก็สามนัดไม่มีแต้ม
ครับ อืม
อืมก็ถือว่าป้องกันแชมป์ได้สำเร็จส่วนอีกสี่ปีข้างหน้าก็จะแข่งที่ซาอุดิอาระเบียคู่แข่งของกาตาร์เลยใช่ไหม
ใช่ ครับ
เรื่องการการเป็นเจ้าภาพ
ทั้งทั้งในและนอกสนามเลย
เนาะ
นะฮะก็กาตาร์ครับได้แชมป์ในรายการนี้รับเงินรางวัลห้าล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาท
อือหือ ครับ
ส่วนจอร์แดนเนี่ยรองแชมป์ได้สามล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดล้านบาท
ครับ
เกาหลีใต้อิหร่านนะฮะไม่มีการชิงที่สามนะไม่เหมือนคัพออฟเนชั่นนะ
อืม เออ ใช่
ได้หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐก็คูณไปสักประมาณสี่สิบบาทอ่านะฮะส่วนเงินรางวัลของทีมที่ตกรอบกันบ้างมาดูฮะที่ไทยได้เท่าไหร่นะฮะจีนได้เท่าไหร่นะครับก็ทีมงานได้ทำกราฟิกมาให้แล้วนะฮะ
อืม เออ อืม ครับ
ก็ได้รับทีมละ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐประมาณเจ็ดจุดหนึ่งแปด
อืม
ล้านบาท นะฮะตกรอบแรกก็พวกคีร์กิสถานเลบานอนคือขอให้มาเข้าร่วมได้ตังค์แน่นอน
ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
อ่า
สิบหกทีมก็ได้แปดทีมก็ได้
ครับ
นะครับ
เผลอๆเนี่ยถ้าเรารวมเงินอัดฉีดจากคุณแป้งทีมไทยอาจจะได้เยอะสุดเลยนะ <laughs> เนาะเพราะเงินอัดฉีดแต่ละชาติไม่เท่ากันนะ
จริงนะ จริงจริง
แล้วแต่ผู้จัดการทีมของเราได้เยอะนะ
เพราะเราได้ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งแปด บวกกับคุณแป้งก็โอ้โหสิบแล้วมั้ง
เออ เนาะ
ก็เกือบยี่สิบล้านอ่ะ
เนาะได้เยอะนะ
อ่าแต่ออกใช่ไหม
นะ
ออกมาแล้วไงออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกกองออกเออออกมาแล้วอันนั้นเงินซีเกมยังไม่ออกเออ
เออเงินซีเกมนั้นมันมีมีปัญหากับทางเจ้าภาพไอ้ทางอินโดนีเซียมันก็เลยออกช้า
ครับ อืมตอนนี้ยิ่งเป็นนายกสมาคมคนใหม่ด้วยทุกอย่างมันรวดเร็ว
ถูกต้องอ่าใช่ใช่
นะครับก็จบไปสำหรับเอเชียนคัพเอ่อส่วนแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนี่เดี๋ยวลุ้นกันใช่ไหม
ครับ
อืม
ไอวอรี่โคสต์กับไนจีเรีย
ครับนะครับเอามาดูเรื่องของฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้นะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นไงอะเลเวอร์ของจริงอะ
อ่านะครับ โอ้โหบิ๊กแมตช์ โอ้โหของจริงเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้ดูอยู่นะฮะก็
สามศูนย์เลย อืม
ต้องบอกว่าเลเวอร์คูเซ่นเล่นที่ไบอารีนาเนี่ย
ครับ
แกร่งอยู่แล้วแล้วก็โอ้โหไม่แพ้มาสามสิบเกมแล้วจริงๆบาเยิร์นถามว่าดีไหม
อ่า เออ
บาเยิร์นเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนแผนการเล่นใช้หลังสาม
ครับ
ที่ผ่านมาจะใช้คิมมินแจกับอูปาเมกาโน่แต่ไม่รู้ยังไงโทมัสทูเคิลไปใช้พอได้อิริกไดเออร์มาจับเล่นหลังสาม
อืม อ่า ครับ
คนที่ยิงคือโจซิฟสตานิซิชเป็นตัวยืมจากบาเยิร์นแต่เล่นได้นะไม่เหมือนพรีเมียร์ลีก
เออ อ่า นี่คือทูเคิลเป็นคนอนุมัติในการยืมตัวให้นะ
อ่า
<laughs> แล้ว สองลูกแรกเนี่ยประตูของเลเวอร์คูเซ่นที่ได้มาจากวิงแบ็กสองฝั่งเลย
ครับ
นะครับอืม
เมื่อวานนี้ฟริมปงเป็นตัวสำรอง
อืม
เมื่อวานดูรูปเกมอ่ะบาเยิร์นไม่ใช่ไม่มีโอกาสครองบอลนะฮะมีโอกาสครองบอลแต่เข้าไปในพื้นที่สุดท้ายไม่ได้นี่สองศูนย์ครับ
ครับ นี่ เออ
จากกริมาลโดแบ็กซ้าย คนนี้ดีตั้งแต่ตอนอยู่เบนฟิก้าแล้ว
อืม ครับก็ระบบของคุณชายชาบี้นี่เขาเล่น สามสี่สาม นะตัวริมเส้นนี่อันตรายเหลือเกินพวกวิงแบ็กเนี่ย
เหมือนทูเคิลจะเอาหลังสามมาสู้กับเลเวอร์แต่สุดท้ายแล้วแบบคือเลเวอร์เนี่ยจุดเด่นปีนี้คือการต่อบอลการวางบอลครับ
อืม อืม ครับ
คือ จังหวะจ่ายบอลแม่นยำ
แล้วนี่นอยเออร์ไปไหนฮะเดี๋ยวจะมีจังหวะใช่ไหมอ๋อลูกนี้ยังยังยังไม่ช่วงท้ายเกมมีลูกที่สามอ่ะที่นอยเออร์เติมเกมบุกใช่ไหมเล่น
อืม
power play ใช่ไหม
ชอบขยันชอบเล่นนี่ไงนี่ไงนี่ไง
จะเล่นเตะมุม <laughs> นี่ไง power play
power play เหรอ
แล้วโดนสวน
ออกมาออกมาเป็น power puff เลยอะ
เรียบร้อยแล้วตำแหน่งการยืนเรียบร้อยแล้วเขายิงก็ยิงแม่นกันนะ
ตาเหลือกอะ
เออดูครับโอ้กระชากไปนอยเออร์วิ่งกลับมาหนึ่งไม่ตามแล้วพอละเรียบร้อยเจอลูกสาม
นี่แตะออกข้างนี่ยิงยากแล้วนะ
ใช่
เออ
เออนะครับเมื่อวานนี้บาเยิร์นมีโอกาสยิงเข้ากรอบทั้งเกมแค่ครั้งเดียวเองอะ
ครับ
โอ้รูปเกมนี่ชัดเจนว่าสู้เลเวอร์คูเซ่นไม่ได้
ใช่ เลเวอร์คูเซ่นนี่คือบาเยิร์นก็เป็นทีมที่แข็งนะฮะแต่ว่าการต่อบอลจังหวะ
ครับ
passing บอลระหว่างเพื่อนกับเพื่อนเนี่ย เลเวอร์คูเซ่นทำได้ดีกว่า
อืม
ลองคิดภาพเราต่อบอลเหมือนลิงชิงบอลน่ะเราไม่พลาดเลยแล้วก็ได้จบสกอร์ขณะที่บาเยิร์นก็ต่อแม่นระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายโดนตัดได้ก็บอลก็จะกลับมาที่เลเวอร์เนี่ยไหมฮะพอเขาเสียบอลปั๊บบอลกลับมาที่เลเวอร์เลเวอร์ก็ต่อเหมือนเดิม
ครับ อืม เออ ต้องใช้กาวไหม
ใช่ใช่ก็ต้องใช้อาจจะใช้เลโก้แทนบ้าบอบอยพ่อ
<laughs>
คือมันก็มันก็มองในมุมที่ว่าเลเวอร์คูเซ่นน่ะต่อบอลแม่นยำกว่าแล้วก็เป็นจุดเด่นตอนนี้นำห้าแต้มแล้วนะ
ครับ ห้าแต้มแล้ว
เออ
เราเหลือการแข่งขันอีกสิบสามนัดนะครับก็ถือว่าก็ยังมีโอกาสแต่ว่ามันก็เสียเหลี่ยมพอสมควรนะ
ใช่
สกอร์มัน สามศูนย์ น่ะแล้วก็ตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นส มสิบเอ็ด นัดที่ไม่แพ้ใครใช่ไหม
โอ้โหโหดมากนะ
สถิติบาเยิร์นเคยทำไว้ สามสิบสอง นัด
ครับก็ดูแล้วยากครับยากเลย
ในยุคฮันซี่ฟลิก เนาะ
ดูแล้วโอกาสจะไม่แพ้ใครมีต่อเนื่องแล้วทรงบอลไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ
เออ ครับ
ขนาดช่วงที่นักเตะไปเล่นคัพออฟเนชั่นนะเกมรับนี่เขาเปลี่ยนทั้งแผงเลยนะมีโจนาธานทาคนเดียวนะฮะ
อืม อืม
ไอคอซูนูไม่อยู่แท็บโซบาไม่อยู่ต้องใช้ฮินคาปีใช้สตานิซิชพวกเขาก็ไม่แกว่งนะมีเสมออยู่เกมหนึ่งมั้งเสมอกลัดบัก
ครับ
ที่เหลือพวกเขาเก็บแต้มได้ต่อเนื่อง
อืมก็เลยมีกระแสข่าวเรื่องของการจะปลดทูเคิลไหมแต่ว่าบอร์ดบริหารก็ยังเชื่อมั่นในทูเคิลอยู่จะเปลี่ยนอะไรบ่อยๆนะ
นะครับ อ่า ใช่ ถูกต้อง
เออผู้จัดการทีมครั้งที่แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าการแพ้ขาดลอยเนี่ยหลายคนก็มองว่าทูเคิลจะโดนปลดแต่จริงๆภาพรวมก่อนที่บาเยิร์นจะมาแพ้เลเวอร์ก่อนนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วเข้าที่อยู่
อืม ครับโอ้โหดูสายตา
นะฮะ
โอ้โหคิดเลย
งอมงอมไปเยอะ
เนาะ
นะฮะคนหรือมะม่วงฮะงอมไปเยอะ
อืม <chuckles>
นะฮะก็ทางยานคริสเตียนตรีเซนนะฮะก็เป็น ซี อี โอ ของไบเยิร์นมิวนิกก็ออกมายืนยันว่าไม่ปลดนะ
ครับ
คือถ้าปลดตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาใคร
ใช่ก็อยู่ในช่วง
ฮันซี่ฟลิกไม่กลับมาแน่ฮันซี่ฟลิกมีข่าวกับบาร์เซโลนาด้วย
ใช่ ช่วงท้ายๆซีซั่นด้วยนะครับช่วงหัวเรียวหัวต่อของแต่ละทีมอ่ะโทมัสเอ่อทางโทมัสมูลเลอร์ของเอ่อบาเยิร์นเองพูดหลังจบเกมน่าสนใจครับเขาบอกว่าเกมเนี้ย
ใช่
ผู้เล่นของเลเวอร์คูเซ่นกล้าเสี่ยงมากกว่า
อ่า
บาเยิร์นเล่นเป็น pattern มากเกินไป
อ่าจริงจริง
คือจาก A ไป B จาก B ไป C อ่ะ
ครับ
มาเล่นเหมือนฝืนธรรมชาติของฟุตบอลเลเวอร์คูเซ่นเล่นแบบอิสระคือมองหาโอกาส
อืม ครับ
พอมีโอกาสปุ๊บจัดเลย
เล่นดูดูเขาเรียกอะไรดูไม่เป็น pattern มากเกินไปอ่ะแต่จริงๆถ้าถ้าผมมามีโอกาสตามเลเวอร์ปีนี้
อืม
เลเวอร์เจอสตุตการ์ดมันมากสตุตการ์ดจะเป็นทีมที่แบบโอ้โหเล่นบอลสนุกสนานเล่นบอลบุกกล้าเล่นโอ้โหเซนเตอร์แบ็กยังบิวอัพอ่ะแต่พอมาเจอบอลที่มันต่อบอลกันแม่นๆนะพี่ท็อปบอลที่ต่อแม่นคือมันไล่ไม่จนพอมันไล่ไม่จนปั๊บเนี่ยทีนี้ต้องลุ้นแล้วแหละว่าคุณจะเสียประตูไหมแค่นั้นเองผมว่าบาเยิร์นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะบาเยิร์นมีแฮร์รี่เคน
ครับ อ่า อือฮึ ครับ เออเพราะเคนป่ะเพราะเคนมาเลยไอ้ที่แชมป์ชัวร์มันจะไม่ชัวร์แล้วเนี่ย
บาเยิร์นมีเลเลเลลอซาเน่ จะจะจะไม่ได้แชมป์เอานะ
เนาะ
มีเลรอยซาเน่มีอัลฟองโซเดวิสมีเลออนกอเลสกาพวกนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีนะแต่ต้องบอกว่าเลเวอร์ปีนี้มันดีจริงๆ
อืม ดีจริงๆนะครับแฮร์รี่เคนเมื่อคืนเห็นว่ามีสถิติการมีส่วนร่วมกับบอลสิบแปดครั้ง
ครับ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้นำห้าแต้มบอลถ้วยก็มีลุ้นนี่ใช่ไหมแล้วเลเวอร์คูเซ่นชอบยิงท้ายเกมด้วย
ใช่ อ่า แล้วมีโอกาสนะเพราะบาเยิร์นตกไปแล้วนะเดเบโพคาวที่เหลือแต่ละทีมเหลือไกเซอร์เหลืออะไรเงี้ยโอ้โหทีมเบาๆทั้งนั้นเลย
<laughs> เออ ครับ อืมนะครับส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับแมนซิตี้ที่เจอกับเอเวอร์ตัน
นะฮะ เอาอีกแล้วนะ ครับ
ครึ่งแรกนี่บุกแบบ one way กว่าจะได้นี่ต้องรอช่วงจะเข้ายี่สิบนาทีสุดท้ายอ่ะ
แต่ผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งสิบเอ็ดช็อตมั้งตรงกรอบแค่ครั้งเดียว
อ่า อ่า
แมนซิตี้อ่ะ
นะครับ
แต่สุดท้ายก็เนี่ยโดนนวดไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วก็แพ้จนได้
ครับก็แมนซิตี้ได้มาอีกสามแต้มนะครับเมื่อคืนนี้ทางเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงคนเดียวสองลูก
ครับ
นะครับครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหดูไฮไลท์นี่แมนซิตี้บุกหนักมากแล้วก็ประตูที่ได้มาจากลูกเตะมุมนะนะครับจุดเริ่มต้นจากลูกเตะมุมแล้วมาเข้าทางเข้าขวาฮาแลนด์ซัดตูมหายเลย
อ่า อ่า ก็เอเวอร์ตันเน้นเกมรับแบบจ๋าๆเลยสุดท้ายคือมันเจอทุกทิศทุกทางแล้วมันเจอแมนซิตี้นาทีนี้ลำบากครับ
ครับ อืม เนี่ยลูกนี้แหละแต่ยิงแต่ยิงแรงแรง
ใช่
คือบอลเหมือนเข้าข้อประตูปัดแล้วไม่ออกอ่ะมือแทบหัก
ตะข่ายแทบขาดอ่ะ ก็ดู ก็ดูภาพว่าเกมรับเอเวอร์ตันแทบจะเข้าไปจูบปากกับจอร์แดนพิกฟอร์ดดูดิสี่คนน่ะตรงนั้นน่ะ
เออ ครับ แล้วแล้วลูกสองอ่ะผมไม่ค่อยเห็นนะว่ากองหน้าวิ่งชนกับกองหลังและกองหลังกระเด็นน่ะเออเหมือนเหมือนการ์ตูนอ่ะเฮียวงะโคจิโร่กับตันซึบาสะอ่ะคือเรียกไปมาชนดิแล้วชนแล้วกระเด็นไปอ่ะ
กองหลังกระเด็นเออ ใช่ ก็กองหลังขนาดเป็นจาร์เรตเบรดเวตได้ตัวใหญ่ๆเลยนะคือถ้าไมเคิลคีนว่าไปอย่างนะไมเคิลคีนไม่ได้เล่นนะเมื่อวานอ่ะแต่เป็นจาร์เรตเบรดเวตที่โอ้โหไปเล่นกับ
เออ อืม
พี เอส วี ด้วยแล้วก็เป็นนักเตะที่ตัวใหญ่
อืม
ยังโดนเออร์ลิงฮาแลนด์ชนกระเด็นจำได้ไหมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฮาแลนด์ลากบอลไปแล้วอ่ะ
เออ
แล้วมีคนดึงเขาอ่ะเขาลากไปด้วยอ่ะ
เนาะแข็งแรงมากอ่ะแล้วเป็นจอมถล่มประตูนะครับคือเอ่อตัวรุกของแมนซิตี้ได้บอลเนี่ยมองหาฮาแลนด์ง่ายเหลือเกินว่าตัวใหญ่ <laughs> รออยู่มาเปิดมาฉันรอเข้าฮอตตลอด
ใช่ แล้วตอนนี้นักเตะของแมนซิตี้ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะครับ
อืม ครับ
เต็ม steam นะครับเพราะฉะนั้นพวกที่บี้บี้อยู่ตามหลังกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูหรือก็ตามเขามาแล้วนะครับผมบอกเลย
เออแล้วลูกสองเนี่ยคนให้นะเดบรอยนะเนี่ยกอดกันแล้วตัวแอสซิสต์ใช่แอสซิสต์เสร็จยิงเสร็จฮาแลนด์ชี้ไปเลยเรียบร้อยคุณจ่ายให้ผมอีกแล้วนะเออมันต้อง
เป็นสำรองนะ ภาพแห่งความสยองมันกลับมาแล้วนะฮะภาพเมื่อกี้นะฮะกับการกอดคอกันนะ
ครับก็ตอนนี้ห้าสิบเอ็ดประตูจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกห้าสิบเกม
อืม โอ้โห
จำนวนการยิงมากกว่าจำนวนนัดที่ลงอ่ะ
โหดมาก
สุดยอดเลย
ใช่
นะครับแล้วก็สิบนัดทุกรายการชนะรวดนะครับในลีกหกนัดติดชนะอย่างต่อเนื่องตอนนี้แต้มอาจจะเป็นรองลิเวอร์พูลแต่ว่าจำนวนนัดได้เปรียบอยู่หนึ่งนัด
ครับ
นะครับส่วนลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ก็ได้เหมือนกันสามแต้มเหมือนกัน
อ่า ก็หวุดหวิดเหมือนกันนะฮะก็มีช่วงเวลาที่เบอร์ลี่บุกเข้าใส่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็เอาตัวรอดไปได้นะต้องใช้คำว่าเอาตัวรอดเพราะลิเวอร์พูลก็ตัวเจ็บเยอะก่อนเริ่มเกมสำรองก็
ครับ โอ้ใช่ อืม ใช่
หลายคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำอ่าใช่ป่วย
อาริซงมันเห็นป่วยเนี่ยอาริซงป่วย
อาริซงป่วยไม่ได้เดินทางไปด้วยซาร่า
อ่า อ่า
ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โจโกเมสก็ป่วยไหม
ใช่
ป่วยทั้งนั้นเลย
เห็นว่าในแคมป์ของลิเวอร์พูลตอนนี้เจอปัญหาเรื่องของอาการป่วยกันเยอะ
ติดกันติดติดกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พวกติดติดกันใช่แต่เมื่อวานมีสิ่งที่น่าสนใจคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ
อืม ครับ
ทำแอสซิสต์เมื่อวานนี้เคอร์ติสโจลงไปเล่นแบ็คขวานะ
อ๋อ
นี่ตอนนี้เป็น
สรุปเออ
most assist ของ defender มากที่สุดแล้วนะ
เออ ครับเป็นกองกลางที่เล่นแบ็คได้นิดหน่อย
ใช่
เออ
ไปรู้เลยเป็นกองหลังประเภทชอบเติมเกมรุก
เออต่อไปจากที่เหมือนพวกแกเรตเบลเลยไหมจากแบ็คแล้วขึ้นไปเล่นตัวริมตัวสิบเลยเออ
ก็มีคนบอกว่า ลิเวอร์พูลกำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่เพื่อที่จะขยับให้เทรนต์มาเล่นกลางนะ
อ๋อแค่กลางนั้นมันยังไม่ตัวลุกตัวสูงนะ
แต่ ใช่ แต่ ไม่แต่ผมมองว่าแกเล่นแบ็คก็ดีแล้วแต่เน้นเกมรุกให้มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองอืม
อืม อืมนี่ถ้าชาบี้มาเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นวิงนะ
โอ้โห
แจ่มไหมแจ่มไหมคุณว่า
นี่อย่าว่าแต่ชาบี้นะถ้า
เออ
ไอ้เจ้าเทรนต์เนี่ยไปเล่นกับเรอัลมาดริดนะไปแทนคาบาคาวนะโอ้โห
เออ นะเติมมันเลยนะเนี่ย
หรือไปอยู่กับแมนซิตี้นะสมมตินะสมมตินะไปอยู่กับแมนซิตี้แล้วไปเล่นกับ
ครับ อืม
เออร์ลิงฮาแลนด์นะโอ้โห
อื
หม่วงหม่งกันหัวบวมอะนะฮะ
ม ครับก็เมื่อคืนนี้มีส่วนร่วมกับประตูแรกที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเบอร์ลี่ไป สามหนึ่ง นะครับจากจังหวะเตะมุมแล้วบอลเหมือนตกไปโดนโชต้าเหมือนกันคือบอลมันเลยมาโชต้าเออ
ครับ เฮ้ยแต่เขาเขาหาตำแหน่งดีดิโกโชต้า
เออโชต้ามาก็กะแม่นนะ
ครับ
เลยผู้รักษาประตูมาเข้าหัวปุ๊บมงปุ๊บเข้าไปเลยไม่ใช่อยู่ในจุดเทคที่สูงที่สุดอ่ะ
เป็นคน เป็นนักเตะประเภทสไตล์ชิชาริโต้ positioning ตำแหน่งดี
เออ ครับ
นะฮะ
ก็เลยกลายเป็นกองหลังที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ห้าสิบแปด ครั้งละ
อ่ามากสุด
อืมเทรนต์
นะฮะเราไปดูซิว่ากองหลังที่ทำแอสซิสต์ได้มากสุดในพรีเมียร์ลีกมีใครกันบ้าง
อืม ครับ
นะฮะจริงๆก็ข้างกายเขานั่นแหละที่ใกล้เคียงก็คือแอนดรูโรเบอร์สัน
อ่า
โอ้แอนดรูโรเบอร์สันที่ห้าสิบเจ็ดแอสซิสต์แล้วนะ
ครับเมื่อวานนี้เป็นเกมแรกในรอบสี่เดือนที่กลับมาเป็นตัวจริงนะแอนดรูโรเบอร์สันอืม
ครับ ใช่นะฮะก็มีเลตันเบนส์ด้วยเลตันเบนที่จอมสังหารฟรีคิกนะ
อ่า ครับ
นะฮะแกมเลอโซนี่ติดด้วยนะ
โอ้นี่นานแล้วนะ
เออแต่แกมเลอโซชอบเตะมุม
เออ
ตอนอยู่เชลซีอดีตนักเตะแบล็กเบิร์นนะ
อ๋อแล้วเตะมุมแม่น เออ
อยู่แบล็กเบิร์นด้วยชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกนะแล้วก็อันโตนิโอวาเลนเซีย
อืม อ๋อนับเป็นกองหลังใช่ไหมเพราะมีช่วงหนึ่งเขาเป็นกองกลางแต่ช่วงหลังๆอ่ะใช่ไหมเล่นริมเส้นน่ะนะ
ปีกไง เออมาเป็นแบ็คมาเป็นแบ็ค
หลังๆ drop ลงมาเล่นเหมือนแอชลีย์ยังอ่ะ
ใช่
ยังมาอยู่ด้านซ้ายวาเลนเซียอยู่ด้านขวา
อ่า ตอนเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นจากการเป็นปีกนะ
เออ
ตอนอยู่วีแกนน่ะแล้วก็ถอยมาเป็นแบ็คแล้วช่วงหลังนะครับ
อืม ครับ อืมนะครับก็ถือว่าแต่ละคู่เมื่อคืนนี้ก็ยิงกันค่อนข้างเยอะนะครับ
พลิกล็อกเหมือนกัน
ลิเวอร์ใช่ลิเวอร์พูลก็ยังเป็นจ่าฝูงต่อนะ
ใช่เมื่อวานนี้ผมคาใจอย่างหนึ่งลูตัน
นะครับ เออ เนาะ
แพ้เชฟยูคาบ้าน
ขาบ้านเลยเหรอ
ชนะไบรตันมาแพ้คาบ้าน
ครับ ฟอร์มไม่ต่อเนื่อง
เยี่ยมเลยนะวูฟนะฮะชนะเชลซี
นะครับ เออ เออ
สี่สอง
เออ
แพ้คาบ้าน
ขาบ้านตอนเจอเชลซีไปเยือนเชลซีด้วย
แพ้ศูนย์สอง เก่งเก่งมากนะเมื่อวานเจอตบสองเม็ดเย็บกิ๊บ
นะเออ แสดงว่าทีมที่โดนวูฟบุกไปยิงมาเนี่ยแย่
ห่วยฮะ ห่วยห่วยมาก
นะ นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวดูวันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเชลซีเนี่ยทุบวิลล่ามา
เออ เออ
ในเอฟเอคัพแล้วเดี๋ยววิลล่าเจอแมนยู
ครับ เอ้ยคิดแล้วก็สยองอ่ะสักครู่มาติดตามครับ
จะออกมาเป็นแบบไหน ใช่
กลับมาติดตามช่วงที่สองของ Match Point นะครับไปดูผลพวงของการที่อินเตอร์ไมอามี่ไม่ส่งเลโอเนลเมสซี่ลงสนามนะครับ
กระทบชิ่งเลยนะ
ใช่ในเกมเจอกับทีมรวมดาราฮ่องกงแล้วก็ทำให้จีนสุดท้ายแล้วเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติอาร์เจนตินาที่จะไปเตะที่จีนสองนัดเนี่ยไม่ต้องมาแล้ว
ครับ ไม่ไม่ให้มาเลยไม่โอ้โห
โมโหเลย ไม่ต้องมาแล้ว
โอ้โหอะไรวะผิด
เป็นทีมชาตินะอันนี้อาเจนมาทีมชาตินะ
เออผิดอะไรวะเนี่ย
น้องเมสซี่บอกอะไรกันเนี่ย
จริงๆมันจะมีเกมนะฮะอาร์เจนตินากับไนจีเรียแล้วก็ไอวอรี่โคสต์ช่วงมีนาคมก็เป็นช่วงฟีฟ่าเดย์
อืม ครับ มีนาคม ใช่
จริงๆมันต้องจัดที่ประเทศจีน
เออ
จีนบอกล่าสุดไม่ลงใช่ไหมเมสซี่ไม่ต้องเล่น
เออ จริงไม่น่าเกี่ยวเนาะพูดถึงมันก็นานแล้วเหมือนกันแล้วก็
ก็จะทำให้เกี่ยวได้อ่ะ
เนาะแล้วมาในนามทีมชาติด้วยไม่มาในนามสโมสร
ใช่ ใช่ คือก่อนหน้านี้อาร์เจนวางคิวอุ่นเครื่องที่ประเทศประเทศจีนครับสองเกมโดย
ครับ เออ
จะพบกับไนจีเรียที่หางโจวในวันที่สิบแปดมีนาคม
อืม
แล้วก็จะเจอกับไอวอรี่โคสต์ที่ปักกิ่งวันที่ยี่สิบหกมีนาคมทำไมจีนไม่เตะเองวะ
เนาะเออนี่ก็สงสัยแล้วมันไม่เจอกับทีมชาติจีน
นะฮะ ใช่ ใช่ก็เลยล่าสุดพอจีนไม่ได้เตะด้วยยกเลิกเลยไม่เล่นแล้วไปหาทีมใหม่ไป
เออ หาเรื่องแบบหาเรื่องยกเลิกเอาประเด็นนี้มา
โอ้โหแต่จริงๆถ้ายกเลิกแบบนี้อาจจะต้องเสียค่าชดเชยนะ
เนาะ
ซึ่งผมมองว่าจีนก็ไม่สน
ครับ
อัวไม่แคร์
อืมคือเขาบอกว่านี่เป็นผลพวงจากเกมช่วงอุ่นเครื่องที่อินเตอร์ไมอามี่ไปที่ฮ่องกงนะครับตามโปรแกรมเจอกับทีมรวมดาราฮ่องกงเกมนั้นในสัญญาเขาบอกว่าเมสซี่ต้องลงสนามอย่างน้อยสี่สิบห้านาที
แต่ยังไม่หายไงไม่หายเจ็บแต่เกมต่อมาแกลงได้นี่
อืม เขาบอกสามวันต่อมา
อ่า
ไปเล่นที่ญี่ปุ่นลงได้ เออเนี่ยเขาเลยเคืองนะครับตอนเจอกับวิเซลโกเบ
ยั่ว ครับ
เออก็เลยมีประเด็นนะครับไม่รู้ว่าเขาหาเรื่องหรือเปล่านะหาเรื่องให้เป็นประเด็นจะได้ยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยน่าสงสัยเหมือนกัน
แต่จริงถ้ามองเรื่องความเกี่ยวข้องก็ไม่เกี่ยวนะแต่อาเจนไม่ได้มีแค่เมสซี่คนเดียวนะ
เนาะ ใช่ เออไม่อยากดูคนอื่นเนาะ
แต่ว่าอย่างว่าแหละมันสีสันเนาะมันก็ต้องเป็นลิโอเนลเมสซี่นะ
เออ ครับผมว่าโอกาสอย่างช่วงเอ่อ pre-season ที่ไปอุ่นเครื่องเนี่ยอาร์เจนตินาเนี่ยโอกาสเห็นเมสซี่อาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำนะนะ
อ่า ผมว่าเขากลัวคงตั๋วขายไม่ได้อะ คือถ้า
อืม
อาร์เจนเจอกับไนจีเรียแล้วไม่มีเมสซี่อ่ะแล้วเป็นพวกโรดิโกเดปอ
เออ เออ
นิโคลัสโอตาเมนดี้เลาตาโรมาร์ติเนสผมว่าคนมันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
อันนี้แต่แชมป์โลกนะ อันนี้คือแชมป์โลกเลยนะมาถือถ้วยแชมป์โลกมาหน่อยก็ยังดี
คงคงอ่านเกมขาดแล้วว่า
เออ
ขาดทุนแน่ๆเลยยกเลิกดีกว่าใช่
เนาะยกเลิกดีกว่า อาจจะดูยอดที่ฮ่องกงแล้วนะครับ
เหมือนเหมือนบ้านเราจะได้ไหมก่อนหน้านี้จะมาจัดเฟรนช์คัพอ่ะ
เออ เออเออเออบอลถ้วยฝรั่งเศสนะ
ดีนะยกเลิกเพราะว่าเพราะว่าเปเชไอ้เพราะมาหมักเซยตกรอบรู้สึกจะเป็นตูลูสกับอะไรสักอย่างมันดีนะที่เลิกอ่ะเออ
อืม ก็เห็นว่าประเด็นเกมอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงตอนนั้นแฟนบอลเนี่ยเห็นว่าฝ่ายจัดเขายอมจะคืนเงินให้
ยั่วเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้โห
สุดท้ายเขาไปประท้วงฝ่ายจัดเพราะว่าตอนโปรโมทอ่ะมีหน้าของเมสซี่
อ่าใช่
เขาไปฟ้องว่าอันเนี้ยหลอกลวงผู้บริโภค
ครับ
บอกว่าจะเอาเมสซี่ลงไง
อ่า
จริงๆก็จัดลงไปสักสิบนาทีแล้วไปยืนเฉยๆก็ได้ไม่ต้องเจ็บใช่ไหมอ่ะไม่ต้องเล่น
เออจริง ก็อาจจะลงไปเคาะบอลลงอะไรแค่นี้เองไง
ก็ตามสัญญา เออ หรือไม่ก็บอกบอกคู่ต่อสู้ได้เมสซี่เขาเจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปบวกเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันน่ามีวิธีที่ดีกว่านั้นนะพูดถึง
ใช่ เออเพื่อที่จะแบบหลีกเลี่ยงให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
ใช่
ใช่ดีก็ปล่อยน้ำท่วมไม่ได้ดูด้วย
<laughs> นะไม่ใช่ที่บ้านเราอะไร
เฮ้ย ได้ตังค์คืนยัง
ยัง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 นะ
ยัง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 
จะดูทรงเฮงมินหน่อยเดี๋ยว
โอ้โหเรียบร้อย
เดี๋ยวทรงมินมาในเกมทีมชาติเลย
ผมผมไปถึงสนามพอดี
อ๋อเพราะคุณนี่เองอ๋อวันนั้นมีคุณมีพี่พี่เพชรด้วย
โบ๊ะ โบ๊ะเลย ใช่พี่เพชร
สองคนนี้
พี่เพชรปักตะไคร้ไง
นะผมถึง
เรียบร้อยไปกันหมดเลยเนี่ยทั้งทีมเลย
อ๋อ อ๋อถึงว่านี่ไงไปรวมตัวกันผมก็ไม่เคยเห็นนะว่าบอลระดับสโมสรมาเตะบ้านเราแล้วไม่ได้เล่นเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละเคสเนี่ยเออ
ใช่ เพิ่งเคยเจอ ผมมาไปถึงหน้าสนามโป๊ะ
เออ
ไม่ต้องมาแล้วพี่ยกเลิกพี่ป้าไม่ต้องมาแล้วครับแฟนๆบอกไม่ต้องมายกเลิก
เออ นะเออ
อุตส่าห์เดินแหวกฝนมา
เพราะเพราะฉะนั้นฝ่ายจัด ติดตามนะครับจะจัดอะไรเช็คสามคนนี้นะ
ติดตาม เช็คเช็คเช็ค
เช็คด้วยอย่าอย่าเลยหรือไม่เออ
เช็คให้ดีเช็คให้ดีหรือไม่ก็ให้พี่เพชรมาไปปักตะไคร้
อ๋อ
ครับ
นะจะได้เตะกันได้นะ
มันจะได้ลงกระหน่ำแบบนั้นแหละ
<laughs> นะ
ครับ
ส่วนคืนนี้นะครับมีบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิลล่าก่อนหน้านี้ปกติเล่นในบ้านดีแต่ว่าสองนัดหลังในบ้านก็แพ้นะ
โอ้โห ก็แพ้นิวคาสเซิลแล้วก็แพ้เชลซีก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปแพ้ก็คือเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็คือการแพ้กับอาร์เซนอล
เออ ครับ อืม
เอ่อสิบแปดเกมหลังสุดก่อนที่จะแพ้เชลซีเนี่ย
อืม
ชนะสิบหกเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง
ครับส่วนแมนยูเนี่ยไม่แพ้ใครมาห้าเกมในห้าเกมชนะสี่นัด
มาเจอกับแมนยู โอ้โหผิด
แล้วสามนัดติดด้วยนะรวมทุกรายการ
โอ้โหผิดธรรมชาติ
เป็นฟอร์มใช่ผิดธรรมชาติของแมนยูมากๆปกติไม่เคยชนะใครต่อเนื่องขนาดเนี้ยแค่ในเกมเกมเดียวอ่ะสิบห้านาทีแรกเล่นดี
ผิดธรรมชาติ ผิดธรรมชาติ ใช่ อ่า
เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีเล่นไม่ดีกัน
อาจจะด้วยความที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัวผู้เล่นค่อนข้างสมบูรณ์กลับมานะ
เออ
ไม่ค่อยมีตัวเจ็บแล้วนะแต่ว่าที่เจ็บกลับไปล่าสุดก็คือลิซานโดมาร์ติเนสแต่ว่าเจ็บไม่หนักนะครับ
ครับ อืมอืม
ก็ พักนิดเดียวตอนแรกนึกว่าเอ็นไขว้
คิดว่าผ่าแล้วตอนแรก
อ่าแต่ว่าข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็บอกแล้วว่าไม่ต้องผ่าก็โชคดีไป
แปด สัปดาห์
โอ้โหก็สองเดือน
อืม ครับ คู่เซนเตอร์ก็คงจะเป็นวารานจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควาย
อ่าก็ยังได้อยู่ขวาซ้ายก็ดาโลลุกชอก่
อืมนะ อา
ลางคาเซมิโร่คอปปี้ไมนูบรูโน่เฟร์นันเดสกานาโชแรดฟอร์ดฮอยลุนถือว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับ
สมบูรณ์มาก
อืม คือของแมนยูข่าวเรื่องนักเตะเนี่ย เห็นว่าวันบิซาก้ากลับมาซ้อมได้แล้ว แต่เห็นว่าเจ็บช่วงซ้อมนิดนึงนะ
อ่า
ก็คาดว่าจะยังไม่สามารถลงสนามได้ ที่เจ็บก่อนหน้านี้ก็มีอย่างเมสันเมาส์
โอ้โหนี่
ไทเรลมาเลเซีย
กี่เดือนแล้วเนี่ยเมสันเมาส์อ่ะ
อองโตนี่มาเชียไม่ใช่เมสันเมาส์นี่สรุปแกมันเจ็บเนาะ เจ็บหนักกว่ามาชิเอาอีกนะ
ไม่เมสันเมาส์ตอนอยู่เชลซีแกไม่เจ็บเลยนะ
เออ
แปลกมากนะมาอยู่แมนยูเจ็บแบบที่สองสามเดือนแล้วมั้ง
ใช่ เจ็บแบบปล่อยจอยเลยอะ <laughs> คือคือไม่กลับมาเตะแล้ว
เออ คือแทบไม่แทบไม่ได้นึกถึงว่ามีคือระหว่างเมสันเมาส์กับโรเมโอลาเวียไม่รู้ใครจะกลับมาก่อนกันนะ
อืม นะครับ คือตารางอันดับคะแนนเนี่ย ตอนนี้แมนยูเขามองพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่
อ่า
ตามสเปอร์อยู่ เก้า แต้ม แล้วก็ถ้าตามวิลล่าอันดับ ห้า อยู่ แปด แต้ม จริงๆแล้วแฟนแมนยูอย่างผมเนี่ย
ต้องชนะเกมนี้
มองไปที่อันดับหนึ่งเลย
โอ้โห
เราตามอยู่ สิบหก แต้มเอง
สิบหกแต้ม
สิบหกแต้มกับแมตช์ที่เหลือ โอ้ยสบาย แมนยูกลับมาได้
ตามวิลล่าเกมนี้ให้ได้ก่อนนะฮะเพราะว่าเอาจริงนะถ้าวันนี้แมนยูแพ้วิลล่านะ
<laughs> เอาคืนนี้ นะ
ไอสิ่งที่ตามมาก็คือจบเลยนะ
จบเลย
เมื่อกี้ห่างเท่าไหร่นะแปด
ใช่
ก็จะห่างไปสิบเอ็ดอะ
หนักอะ
หนักกว่าเดิม
หนักอะพื้นที่แชมเปี้ยนลีกตามเก้าอะ
นะ เอาส่วนวิลล่าสภาพทีมของอูไนเอเมรี่นะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจริงจังแค่ไหนนะฮะก็
อืม แค่ไหนเรียกจริงจัง
ถูกต้องนะเกมรับเนี่ยเกมที่เจอเชลซีอ่ะเหมือนจะมีปัญหา
อืม อืม
ผมเชื่อว่าเขาจะ drop แมตตี้แคชครับแล้วอาจจะใช้เอชลีคอนซ่าแต่คอนซ่าเหมือนจะป่วยแต่เดี๋ยวดูว่าจะเล่นได้หรือเปล่าก็จะเป็นเคมองลองเล่ดิโก้คาร์ลอสอเล็กซ์โมเรโนแล้วก็เอชลีคอนซ่านะฮะหรืออาจจะเป็นแมตตี้แคชสลับกันนี่แหละ
เออ อืม อืม ครับ
กลางก็คู่เดิมครับบูบาคากามาร่าดักลาสลุยแนวรุกจอห์นแม็กกินตัวนี้อันตรายครับลีออนไบลี่โอ้โหกระชากแบบเป็นลิ้วมุซาเดียบี้แล้วก็โอเลวัตกิน
อืม เหรอ อืม นะครับ ก็มีข่าวว่าเปาตอเรสซึ่งหายหน้าหายตาไปประมาณ แปด สัปดาห์จะกลับมาแล้ว
แต่คงเป็นแค่ตัวสำรองนะผมว่ายังไม่ยังไม่พร้อมว่าล้างสนามไปนานนะ
ตัวสำรองนะ ครับ
ผมว่าจะแค่แบ็คขวาแหละอยู่ที่ว่าจะเป็นเอชลีคอนซ่าหรือจะเป็นแมตตี้แคชเซนเตอร์ลองเล่เล่นแน่ๆนะฮะ
อืม ครับ อ่าอืม
อ่ะไปดูสถิติที่เจอกัน
โอ้โห สามสอง จำได้ไหมครับ ตอนนั้นแมนยูตาม สองศูนย์ ช่วง Boxing Day ผมจำได้เลย แล้วกลับมาชนะ สามสอง อ่ะ
ก็คนด่าวิลล่าว่าใจไม่สู้อ่ะ
เออ เออ
คือถอยพอสองศูนย์แล้วถอยเลยอ่ะ
อ่า นะครับ
แล้วแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่วิลล่ากำลังดีนะก็ต้องชมแมนยูว่าสามารถกลับมาได้
อืม ใช่ สาม นัดหลังทุกรายการแมนยูชนะหมดนะครับ แบ่งเป็นลีก สอง นัด แล้วก็มีฟุตบอลถ้วย หนึ่ง เกม ก็คือลีกคัพ แมนยูชนะไป
แต่
สี่สอง
เกมที่วิลล่าพาร์คล่าสุด
เอ อ ฤดูกาลที่แล้ว
วิลล่าชนะ สามหนึ่ง
อื
โอ้โห
ม นะ ก็ตอนจำได้ตอนนั้นอูไนเอเบอรี่มาคุมใหม่ๆด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ชนะแมนยูแล้วก็ทำอันดับขึ้นมาเลย
ผมว่าเกมนี้วัดเลยอะว่าแมนยูจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าถ้าแมนยูแพ้ผมว่าโอกาสยากแล้วคู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงนะผมว่าบอลสามหน้ามากอะคู่นี้เป็นไปได้
อืม ครับ เสมอดีสุดนะ ใช่ใช่คือสถิติทุกอย่างเนี่ยมันดูสวนทางพอสมควร โดยเฉพาะแมนยูที่จะ
ใช่
ไม่แพ้ใครถึง ห้าหก นัด มันไม่ใช่ธรรมชาติของเทนฮาก
อืม เออ
เดี๋ยวเสียคอนเซปต์ไม่ได้
<laughs> มันมันต้องชนะเกินมากเกินไปไม่ดีห้าม
เออ คือเราจะทิ้งเชลซีไปเยอะไม่ได้ เราเพื่อนกันถูกไหม
ถูกต้องมันต้องมันมันต้องเพื่อนกัน
นั้นอยู่ด้วยกัน
แต่ไม่แน่นะสัปดาห์นี้เชลซีมีโอกาสชนะพาเลสแมนยูก็อาจจะชนะได้
เออนะ
เพราะว่าพาเลสไม่มีเอเซ่ไม่มีโอลิเซ่
เออ
ไม่โอ้โหเจ็บหลายตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่แมนยูชนะเดี๋ยวเชลซีจะชนะด้วย
ใช่ ส่วนเมื่อวันเสาร์นะครับ มีคอนเสิร์ตใหญ่ที่บ้านเรา
ถูกต้อง
เอชชีรานนะครับ มาทัวร์ที่ประเทศไทยคอนเสิร์ตที่ราชมังใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่โคเพใช่ไหม
เออ โคเพก็แสดงไปแล้ว
โอ้โห โคเพได้ข่าวยิ้มกันทั้งงานเลยอะ
เออ ครับ
ได้ข่าวโอ้โห
เห็นบอกคนจีนไปเยอะคนไทยอีก
ถุยเลย
นะ
ได้แกกินสับปะรดเหรอทำไมหน้าแกเหลืองจังเลยให้เอชิรัน
เออ ดูใส่เสื้อทีมชาติไทยนะครับ ปกติถ้าใครเป็นแฟนคลับของเอชชีรันเนี่ย ไปเล่นที่ประเทศไหนเขาก็ใส่แบบนั้นนะเขารู้สึก
ใช่ใช่เขาจะชอบใส่ใส่เสื้อเขาเป็นคนเอาใจแฟนๆ
เออ
เออโอ้โหแต่คนเยอะนะ
นี่ นะครับ เสื้อของทีมช้างศึก ทีมชาติไทยของเรานะครับ
แต่จริงแกเป็นแฟนอิปสวิตนะแกใส่เสื้อของอิปสวิตทาวน์ด้วยที่มีไอ้เครื่องหมายบวกลบคูณหารอะไรของแกนั่นน่ะ
อ่า อืม เออ บางครั้งนี่ก็ไปเป็นสปอนเซอร์ค่าหน้าอกนะครับ เวลาจะออกอัลบั้มใหม่เพลงใหม่ใช่ไหม
อ่า
เออนะ
โอ้คอนเสิร์ตติดๆกันเลยนะ
ครับ
สองสัปดาห์นะครับก็โคเพนะแล้วก็มาเอ็ดชีรัน
อืม อืม ครับ
นะฮะ
คุณอยากดูคอนเสิร์ตใครไหมช่วงนี้
อัศนีวสันต์
อัศนีวสันต์
ผมผมสนิทกับโปรดิวเซอร์ใหญ่คนหนึ่งอยู่
เหรอ
เขาบอกมีตั๋วแน่แต่ไม่ฟรี
เหรอ
พวกเราเตรียมไปเลยทีมงานขอ
เออโปรดิวเซอร์นี่เขามาจัดรายการอยู่กับเราปะ
ใช่ที่มาจากเราเพราะว่าเขาออกจากตรงนั้นมาแล้วเพราะตรงนู้นก็ไม่เอาเหมือนกัน
คนนั้นนะ นะ เหรอ
เรามาตรงนี้แต่ตรงนี้ก็จะไม่เอาแล้วด้วยเหมือนกันแหละใกล้แล้ว
ไม่เอาสักอย่างเลย ทั้งเพลงทั้งกีฬาจะไม่เอาละ
ผมเจอผมรีบล็อกเลยผมอยากได้ตั๋วคอนเสิร์ตอัศนีวสันต์
อืม ครับ
ส่วนที่ผมกลับมาคือก็ซื้อแล้วกันแกบอก
นะ
ไม่ได้มีฟรีอะไร
ชัดเจน
ไม่ได้มีอะไรฟรีพิเศษใดทั้งสิ้น
นะคืออาจจะพิเศษตรงที่หาตั๋วให้ง่ายแต่จ่ายตังค์ด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วบวกด้วยสมมติแปดร้อยแกจะเป็นพันสอง
บวกด้วย เออ เออกันเอง
อะไรกันเองพันสองใช่ใช่
เออกันเอง นะ นะครับ
ครับ
เอาปิดท้ายรายการวันนี้นะครับ ไปดูภาพน่ารักน่ารักในการแข่งขัน Baby Winter Olympic เขาทำให้ดูเหมือนการแข่งขันแล้วกันนะครับ เอาเด็กน้อยเนี่ยมาถ่ายทำเสมือนแข่งอยู่สำหรับโอลิมปิกฤดูหนาว Baby Winter Olympic
อ่า เหมือนตัดต่อมากกว่า
อ่า
โอ้โหถ้าลูกโทษนะถ้าลูกผมไปเล่นนี่หลุดออกจากนี่ไปแล้วครับ
นะครับทำให้ดูเหมือนการแข่งขัน เนาะ
ผมไม่กล้าเชียร์หรอกครับ
เออ นี่เขาตัดต่อนะครับ น้องๆมาเล่นกีฬากันแล้วก็ไปตัดกับพวกกองเชียร์นะ
อันนี้จะไม่กล้า
เอาภาพกองเชียร์มาใส่อืม
ครับ อ่า ถ้าจริงๆนะป่านนี้กรี๊ดแตกไปแล้วถ้าเร็วขนาดนี้
เนาะ ร้องไห้แล้ว
ใช่
เออ นะครับ อ่ะ ลากันด้วยคลิปนี้นะครับ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ